พลพรรคนักปรุง พลัส
Buta Kakuni หรือว่าหมูสามชั้นตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ใช้หมูสามชั้นนี่แหละครับเราซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับก็คือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบเอาส่วนที่เป็นหนังหนังหมูบางๆที่แข็งหน่อยอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับมันจะเหนียวนิดหนึ่งเราก็สามารถสไลด์ออกได้แต่ถ้าเบื่อสมมุติว่า ชอบทานก็เก็บไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับขั้นตอนแรกใช้เวลาเล็กน้อยเราจะนำหมูสามชั้นไปนึ่งเป็นเวลาสองชั่วโมงครึ่งอย่าลืมตรวจน้ำในลังถึงนะครับว่าแห้งหรือเปล่าเราต้องเติมเป็นระยะนะครับนึ่งจนเวลาที่เราเอาไม้จิ้มเข้าไปเนี่ยเนื้อเขานุ่มทั้งชิ้นไม่มีแรงต้านหลังจากนั้นเราต้องพักให้เย็นนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณอีกสองชั่วโมงก่อนที่เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับ ตอนนี้นะครับเรานำหมูของเราเนี่ยไปพักให้เย็นตัวลงดีแล้วครับถ้าเขายังร้อนๆอยู่เนี่ยด้วยความที่เขานุ่มมากครับเวลาที่เราหั่นเนี่ยเนื้อจะแตกเละได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับจัดเรียงลงในหม้อวันนี้พลจะใส่ไข่นกกระทาด้วยไข่นกกระทาอันนี้เป็นไข่นกกระทาต้มสุกแล้วนะครับนอกจากนั้นเราก็จะใส่ขิงนะครับเดี๋ยวเราจะซอยเป็นแว่นๆใส่ ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับซึ่งต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเราจะใส่ส่วนใบลงไปก็ได้นะครับและส่วนตรงต้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะซอยเล็กน้อยนะครับซอยให้เป็นเส้นเพื่อเอาไว้ตกแต่งภายหลังครับ ปกติแล้วเขาจะใช้ น้ำสต๊อกดาชินะครับซึ่งวันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าเราสามารถปรับน้ำเปล่าให้เป็นน้ำสต๊อกดาชิได้อย่างง่ายดายนะครับด้วยชิโรดาชิตัวนี้นะครับซึ่งพลก็จะใช้อยู่ที่สี่ช้อนโต๊ะนะครับน้ำในนี้มีอยู่สองถ้วยตวงนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนน้ำสต๊อกปลาแห้งแบบเข้มข้นนะครับแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะครับขาดไม่ได้ครับ ก็คือโชยุครับวันนี้เราใช้โชยุของคิโคแมนนะครับมาครบทั้งห้ารสนะครับไม่ว่าจะเป็นเค็มหวานเปรี้ยวขมรวมถึงอูมามิด้วยครับ โชยุตัวนี้หมักด้วยวิธีการแบบธรรมชาตินะครับรสกลมกล่อมมากทีเดียวปรุงรสความหวานนะครับน้ำตาลทรายครับคนให้เข้ากันนะครับ ส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ช่วยทำให้เมนูมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นก็คือสาเกครับ เราก็จะรินส่วนประกอบของน้ำสต๊อกนะครับลงไปเลยครับเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะครับเอาละครับในการเคี่ยวนะครับเราจะใช้อุปกรณ์ช่วยตัวนี้มีชื่อว่าโอชิบูตะนะครับถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ตัดกระดาษไขเป็นวงกลมแบบนี้เจาะรูตรงกลางนะครับวางลงไปที่หน้าอาหารของเราเขาจะช่วยอะไรครับณตอนนี้น้ำซุปมันยังท่วมอยู่ใช่ไหมครับแต่พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำซุปมันจะจมลงนะครับพอน้ำซุปจมลงเนี่ยครับเขาจะช่วยทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยดึงกลับขึ้นมาให้กระจายความร้อนดีทั่วตัวอาหารนะครับถ้าไม่มีก็เหมือนอย่างที่พลบอกครับใช้กระดาษไขได้ครับตั้งไฟเลยนะครับเราเริ่มจากไฟแรงก่อนครับพอส่วนประกอบเดือดดีนะครับจากไฟแรงเราก็ลดเป็นไฟกลางครับแล้วก็ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับต้องบอกว่ารสชาติของเขาเข้มข้นนะฮะดังนั้นมันจะไม่ได้เป็นแบบเมนูที่เราทานแบบซุปท่วมๆนะครับเราจะทานแค่น้ำขลุกขลิกก็พอและที่สำคัญครับอยากให้เพื่อนๆลองทำดูครับคนญี่ปุ่นจะชอบทานกับมัสตาร์ดนะครับ ช่วงปีใหม่ทำเก็บไว้เลยครับหม้อใหญ่ๆเชื้อผลครับปีใหม่นี้มีความสุขแน่นอนครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ